ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคาร กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าจันทร์ที่4ถึงอาทิตย์ที่10 เมษายนนะครับผมคงจะต้องบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกแบบนี้ว่า สัปดาห์หน้านี้นะครับดูเหมือนจะเป็นสัปดาห์แห่งความจุกจิกวุ่นวาย นะครับวุ่นวายในอย่างที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของงาน วุ่นวายในอย่างที่สองนั่นก็คืออารมณ์ไม่ดี จุกจิกหงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องของญาตินะครับเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งรอบๆตัว สัปดาห์หน้านี้นะครับดาวเจ้าเรือนของคุณคือดาวอังคารไปอยู่ในเรือนของดาวราหูส่วนราหูนั้นไปอยู่ในเรือนของดาวอังคารเป็นการสลับเรือนกัน แต่เป็นการสลับเรือนระหว่างเรือนพันธุนะครับและเรือนอริ นั่นเองนะครับนี่แหละเป็นโหราศาสตร์ชั้นสูงที่เขาบอกว่ามันจะมีเรื่องจุกจิกวุ่นวายไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องของญาติพี่น้อง นะครับแล้วก็ยังเผลอๆอารมณ์หงุดหงิดก็จะพานไปหงุดหงิดเกี่ยวกับคนใกล้ตัวเกี่ยวกับคนรักด้วย ฉะนั้นสัปดาห์หน้านี้งานก็จุกจิกหงุดหงิดเรื่องส่วนตัวก็ทำให้หงุดหงิดด้วยระวังอารมณ์ของตัวเองสักนิดหนึ่ง วันจันทร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับวันจันทร์นะครับวันอังคารเป็นวันแห่งการแก้ไขปัญหาในเรื่องของงานพุธพฤหัสศุกร์จุกจิกหงุดหงิดอารมณ์เสีย ไม่สบายใจหงุดหงิดงุ่นง่านนะครับระวังจะมีปากเสียงกับคนรักคู่ครองด้วยถึงแม้ว่าดาวเจ้าตัวของคุณไปอยู่กับดาวคนรักก็ตามแต่ในทางโหราศาสตร์แล้วดาวสองดวงนี้ไปตีโกนกับดาวอีกถึง4ดวง นั่นก็คือดาวอาทิตย์ดาวเกตดาวราหูและดาวพุธต้องพยายามสงบปากสงบคำนะครับไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวมันจะมีเรื่องทำให้จุกจิกต่อว่ากันได้ง่ายมากๆนะครับจะมา happy ขึ้นจริงๆก็วันเสาร์และวันอาทิตย์เสาร์และอาทิตย์ happy ขึ้นสบายใจขึ้น หลายสิ่งหลายอย่างทำให้คุณมีความรู้สึกสบายอกสบายใจขึ้นและการเงินการทองก็ดีขึ้นด้วยนะครับ กลับมาในเรื่องของ การงานอีกครั้งหนึ่งสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์แห่งการแก้ปัญหานะครับแล้วก็ทำอะไรต้องระมัดระวังต้องรอบคอบสักนิดหนึ่งแต่ก็เชื่อได้ว่าน่าจะสำเร็จไปได้ในทิศทางที่ดีแก้ปัญหาก่อนเสร็จแล้วผู้หลักผู้ใหญ่จะพึงพอใจให้การสนับสนุนดีทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเหตุผลก็เพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณโคจรไปสัมพันธ์อยู่กับดาวพฤหัสและพฤหัสกับอาทิตย์นั้นเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ทำให้คุณเองจะต้องแก้ปัญหาในเรื่องของงานแต่เป็นการแก้ปัญหาอยู่บนพื้นฐานที่ผู้หลักผู้ใหญ่พึงพอใจให้การสนับสนุนดีนั่นเองก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษสักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID Master Ming 6666 สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล